ในวงการหมอลำเฮานะคะ แล้วก็เป็นคู่แล้วก็แต่งงานกันแล้วนะคะ เป็นไผ <laughs> เป็นไผไปบ่ได้พี่น้องนอกจากบอสบอยศิริชัยกับซอแอนอรดีพี่น้อง หน้าตาก็ดีนะคะทั้งสองคนแล้วก็เก่งทั้งสองคนนะคะ ถึงแม้ว่าสิเข้าหน้าฝนแล้วนะคะแล้วก็ใกล้สิทำการ ปิดฤดูกาลลงแล้วในปลายเดือนมิถุนายนที่จะฮอดนี้นะคะ แต่ว่างานนี้ก็ยังรุ่มหลายนะคะก็ยังหลายคือเก่าสำหรับงานก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับทั้งสองคนนี้ก็บ่ลืมที่สิเฮ็ดบุญกัน ช่วยเหลือสังคมพี่น้องนะคะ ล่าสุดนะคะ ได้ซื้อม้านั่งหินอ่อนนะคะ มอบให้โรงเรียนหนองแกสระแก้ววิทยาอำเภอศรีบุญเรืองพี่น้อง จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ซึ่งแอนกับบอยศิริชัยนี่แล้วก็แฟนคลับนี่ได้มอบโต๊ะเพื่อน้องๆ ได้สะดวกในการนั่งทานอาหาร แล้วก็เฮ็ดกิจกรรมอื่นๆนะคะ ก็ขอให้น้องๆนี่เรียนเก่งๆ แล้วก็มีอนาคตที่สดใสทุกคนนะคะ แอนนี่ก็ได้มีการเขียนโพสต์ลงแบบนี้พี่น้องนะคะ แล้วก็ต่อมานี่ด้าน Facebook พี่น้อง ด้าน Facebook ของโรงเรียนหนองแกสระแก้ววิทยา ก็ได้มีการโพสต์ว่าคุณครูครับ ไผเอามาให้ครับนะคะ แล้วก็คุณครูก็ว่าพี่แอนอรดีค่ะ หนูรู้จักไหมคะ น้องก็ว่ารู้จักครับ เย่เย่เย่พนาเด็กหน่อยว่าจังสิละพี่น้อง <laughs> แล้วบัดนี้โรงเรียนหนองแกสะ แก้ววิทยาก็ได้มีการ โพสต์ว่าจังซี่พี่น้อง ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่นำม้าหินอ่อนจำนวน6ชุด มามอบให้กับทางโรงเรียนนี่ ตอนนี้นี่เด็กน้อยนักเรียนนี่แล้วก็ผู้ปกครองนี่ได้มีที่นั่งทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เด็กน้อยนี่ตื่นเต้นดีใจมากค่ะนะคะ แล้วก็ขอให้คุณบอยกับคุณแอนนี่เจริญรุ่งเรืองในทุกด้านสุขภาพแข็งแรงนะคะ การงานนี่การเงินนี่ต้องเพิ่มพูนขอให้ทวีพูนเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะบัดนี้พ่อตา FC บ้านฮักแอนบอยเห็นเป็นจังไดนะคะพ่อตาเห็นแอนอรดีกับบอยศิริชัยนี่ได้มีการทำบุญโดยการบริจาคม้าหินอ่อนพี่น้องม้าหินอ่อนจำนวน6ชุดนะคะ ให้กับเด็กน้อยที่ ขาดแคลนนะคะ ก็ทั้งสวยทั้งใจดีแล้วแล้วก็ยังทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็ยังใจบุญสุนทานอีกนะคะ ก็ถือว่าใกล้สิปิดฤดูกาลแล้วแต่ก็ การที่ว่าทำบุญนี่ก็บ่ขาดสาย มีการทำบุญอยู่สู่หม่องสู่บ่อนแต่ว่าเร็วๆนี้พี่น้องนะคะ เหมือนสิ ได้ยินแว่วๆมาว่าสิมีข่าวดีในวันเกิดสำหรับบอสบอยศิริชัยพี่น้องสำหรับซอแอนว่าสิมีเซอร์ไพรส์พี่น้องเขาก็ต้องรอเบิ่งว่าสิเป็นอิหยังนะคะ แต่ว่า หลายๆคนพี่น้องก็ได้สันนิษฐานว่านะคะหนึ่ง ก็ได้สันนิษฐานว่า สิมี baby บอ <laughs> สิมี baby ให้กับทางบอสบอยศิริชัยบอพี่น้องนะคะ เป็นหยังวะติ เพราะว่าหลายๆคนแฟนคลับ FC ก็ได้จ้อง จับผิดแอนอรดีอยู่เด้นะคะ ช่วงนี้นี่ บ่ว่าสิเป็น อยู่บ้านแน่นะคะก็มีการหิวบ่อยนะคะ เป็นอาการของคน กำลังสิท้องประมาณนี้นะคะอีหลาก็ไปศึกษามานะคะ เป็นอาการของคนสิท้อง หิวบ่อยนะคะ แล้วก็ อาการทุกสิ่งทุกอย่างนี่คล้ายๆคนกำลังสิมีน้องกำลังสิมี baby นะคะหลายๆคนก็ว่าจั่งซั้นเราก็ต้องรอเบิ่งและบัดนี้สำหรับซ้อแอนพี่น้องเพิ่นก็ว่า เดี๋ยวสิบอกคุณพ่อ ว่าจั่งซี้เด้บอกกับบอสบอยศิริชัยว่า เดี๋ยวสิบอกคุณพ่อนะคะว่าสิมีเซอร์ไพรส์อีหยังในวันเกิดก็คือวันที่ 26 มิถุนายนก็คือวันเกิดของทางบอสบอยศิริชัยแล้วก็เป็นมื้อปิดฤดูกาล ของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องนะคะ อีหลาเชื่อว่าต้องเป็นข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะ ก็ต้องลุ้นไปนำกันคันห่ามี baby อีหลีนี่อีหลาก็ว่า โอ้ยคือสิอบอุ่น พ่อก็หน้าตาดีนะคะ แม่ก็หน้าตาดีนะคะซ้อแอนกับบอสบอยศิริชัยนี่ก็หน้าตาดีทั้งสองแล้วก็เก่งขนาดนี้บัดนี้คันห่ามี baby ขึ้นมานี่ก็คงสิอบอุ่นแฮ่งเฮ็ดให้ครอบครัวอบอุ่น จากปกติที่ทั้งสองคนนี้ ก็อบอุ่นอยู่แล้วก็หวานกัน ลง รูปคู่นำกันนะคะไลฟ์สดนำกันนี่ ก็หวานอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็น หวานใจ สายหมอเลยก็ว่าได้สำหรับสองคนนี้นะคะ เขาก็ต้องรอเบิงรอลุ้นนะคะ ในมื้อปิดฤดูกาลวันที่ 26 มิถุนายน 2566 นะคะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใด ขนาดรู้ว่าเจ้าของสิ มี baby แล้วอีหลาคิดว่าเด้ คาดว่าเด้คันห่า ถึงแม้ว่ารู้สึกว่าเจ้าของนี่สิมี baby แล้วบัดนี้แฮ่งพากันขยันทำบุญขึ้น ขยันเฮ็ดบุญขึ้น ไปหม่องใดนี่ก็รู้จักแบ่งปันอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเจ้าของสิได้รายได้มากหรือน้อยส่ำใดนี่ก็ แบ่งปันอยู่ตลอดอยู่เสมอสำหรับทั้งสองคนนี้ก็ถือว่ายังใจบุญอยู่เสมอพี่น้องนะคะ ที่ว่าได้มีการมอบ ม้านั่งหินอ่อนให้กับทางโรงเรียนที่ขาดแคลนนะคะ ซึ่งสำหรับทางโรงเรียนนี่ก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณที่ทางซ้อแอนกับบอสบอยศิริชัยนี่ใจบุญขนาดนี้นะคะเฮ็ดให้ทาง นักเรียนหลายคนพี่น้องก็รู้จักทางซ้อแอนกับบอสบอยศิริชัยเด้นะคะ ก็ได้รู้จักกันนะคะ ก็ได้รู้จักบัดนี้พ่อตารู้แล้วเป็นจังไดก็ดีใจตัวบัดนี้แม่นบ่นะคะ ที่ได้เห็นก็เหมือนสิว่า น้องนี่ก็สิเป็นไอดอลก็สิมีพี่ บอสบอยศิริชัยกับพี่แอนอรดีนี่เป็นไอดอลคือกันนะคะบัดนี้พ่อตารู้ว่าไอดอลเจ้าของนี่มาบริจาคนะคะ มานั่งหินอ่อนให้ถึงขนาดนี้ให้โรงเรียนขนาดนี้แล้วนะคะ ก็เลยพากันดีใจบัดนี้เป็นจังใดนะคะ แล้วบัดนี้เด็กน้อยนี่ตอนนี้นี่ ก็ได้มีหม่องนั่งกินข้าวมีหม่องนั่งเฮ็ดกิจกรรมต่างๆนะคะ และเฮ็ดให้ทางผู้ปกครองนี่ก็ดีใจไปนำตามๆกันที่ได้เห็นลูกหลานเจ้าของนี่ได้มีหม่องนั่งได้มีหม่องเฮ็ดกิจกรรมนะคะ ก็ถือว่าทั้งสองคนนี้ใจบุญนะคะ แล้วบัดนี้เป็นจังไดสำหรับสองคนนี้พี่น้องนะคะ ก็ยังมีการเฮ็ดแบรนด์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ด ผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาอยู่บ่หยุดบ่เซานะคะ ก็ถือว่า เฮ็ดให้ทาง สายหมอนี่นะคะ อิจฉาไปตามๆกันนะคะ หลายๆคนก็สิอิจฉาแอนอรดีหลายๆคนก็สิอิจฉาบอยศิริชัยนะคะ ที่ ได้มาอยู่นำกันได้แต่งงานกันขนาดนี้นะคะ ถึงแม้ว่าสิมีกระแสดราม่าเข้ามาอยู่บ่หยุดบ่เซาที่ว่าไปเซาสินสอดมาพี่น้องนะคะ แล้วตอนนี้นี่ทางทั้งสองคนนี่ก็ได้ผ่านจุดๆนี้มานำกันบ่ว่าสิพ้อกระแสดราม่าอีหยังก็ได้ผ่านกระแสดราม่ามานำกันก็ถือว่าทั้งสองคนนี่จับมือกันอย่างเหนียวแน่นอีหลีนะคะ แล้วก็ต้องมารอรุ้นได้พี่น้องในวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ก็คือมื้อปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยนะคะซอแอนนี่สิมีหยังเซอร์ไพรส์บอสบอยศิริชัยบอในวันเกิดพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะเดี๋ยวนี้นี่ช่วงนี้นี่หลายๆวงก็สิเริ่มทำการทยอย ปิดฤดูกาลไปตามๆกันแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับหมอลำซุคณะแล้วก็ต้องรอเบิงรอลุ้นสำหรับซอแอนว่า สิมีหยังเซอร์ไพรส์ให้ทางบอสบอยศิริชัยแล้วก็ทางบอสบอยศิริชัยสิมีหยังเซอร์ไพรส์ซอแอนบอนะคะ ก็ต้องรอเบิงความอลังการงานสร้างในมื้อปิดฤดูกาลได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เราก็ได้เอาเรื่องที่ว่าทั้งสองคนนี้ได้ มีใจบุญสุนทาน ได้มีการมอบบริจาค ม้านั่งหินอ่อนให้กับทางโรงเรียนที่ขาดแคลนนะคะสำหรับมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่สู่น้องให้ฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ